ศูนย์เด็กเล็กผมคิดว่าหลายท่านพูดไปพอสมควรแล้ว ทุกคนรู้หมดครับว่าการลงทุนในพัฒนาการของเด็กๆเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ แต่เราปล่อยให้กรุงเทพมหานครลงทุนในศูนย์เด็กเล็กอย่างนี้ได้ยังไง ถูกไหมฮะแล้วพ่อแม่ที่ใช้บริการในศูนย์เด็กเล็กเหล่านั้น ส่วนมากเป็นคนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ ศูนย์เด็กเล็กนี่คือความหวังเดียวนะครับที่เขาจะฝากให้ลูกเขาแล้วหวังว่าศูนย์แห่งนี้จะทำให้ลูกเขากลายเป็นอภิชาตบุตรและหลุดพ้นจากความยากจนจากเขาเสียที นักการศึกษาทุกคนรู้หมดนะครับ ว่าเด็กในอายุสามขวบถึงหกขวบเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพัฒนาสมองส่วนหน้า แต่คุณจัด งบโภชนาการยี่สิบบาท ตอนนี้ปรับเพิ่มเป็นยี่สิบแปดบาทต่อคนต่อวัน รวมนมด้วยนะ ซึ่งมันไม่พออยู่แล้ว ค่าอุปกรณ์การเรียนรู้หนึ่งร้อยบาทตอนนี้บอกว่าแล้วจะเลือกตั้งบอกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทดูเหมือนเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เป็นสองร้อยบาทต่อคนต่อปี คุณลงทุน กับอนาคตของประเทศแค่นี้เหรอ ผมคิดว่าเราต้องกล้าที่จะทำในเรื่องที่ท้าทาย ในการอัปเกรดศูนย์การเรียนรู้หรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหล่านี้ด้วยการตั้งงบประมาณห้าล้านบาทตลอดสี่ปี ห้าล้านบาทใช้ ทั้งสี่ปีนะในการอัปเกรดทั้งความปลอดภัยโภชนาการกิจกรรมการเรียนรู้ ต่างๆผมตีสักสามร้อยศูนย์แล้ว ศูนย์ละห้าล้านเท่าไหร่ฮะสี่ปีนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่ฮะ สามร้อยศูนย์ห้าล้าน หนึ่งพันห้าร้อยล้าน แพงกว่าคลองช่องนนทรีนิดเดียวเอง ทำไมไม่ทำ และซ้ำร้ายที่สุดครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยง คุณรู้ไหมว่าครูพี่เลี้ยง เขาทำงานประจำทำงานทุกวันทุกวันนี้ถูกจ้างในฐานะอาสาสมัครกินค่าแรงรายวัน แถม ซ้ำร้าย ไปถามได้เลยว่า ไอ้ค่าตอบแทนเนี่ยออกตรงเวลาไหมบางคนออกวันที่สิบบางคนออกวันที่สิบห้าคุณต้องรังแกคนตัวเล็กตัวน้อยถึงขนาดนี้เลย ผมคิดว่าเราจะต้องบรรจุครูพี่เลี้ยงเหล่านี้ให้เป็นลูกจ้างประจำพร้อมกับจัดหลักสูตรพัฒนาทักษะการศึกษาปฐมวัยให้พวกเขาอย่างต่อเนื่องให้ได้และฝากชีวิต ของเด็กทั้งหมดของกรุงเทพมหานครสำหรับพ่อแม่ที่เขาคาดหวังว่าศูนย์แห่งนี้จะพัฒนาลูกเขาให้หลุดพ้นจากความยากจนให้กับครูเหล่านี้อย่างเต็มความสามารถให้ได้ ถ้าพูดถึงศูนย์เด็กเล็กไม่พูดถึงการศึกษา ก็คงไม่ต่อเนื่อง ผมตั้งคำถามมาว่าการศึกษาของกทมตอบโจทย์ใครบ้าง ไม่ตอบโจทย์ใครเลย เรารู้อยู่แล้วในทุกวงตอบโจทย์พ่อแม่ไหมไม่ ในทุกวงเสวนานะไอ้ผมขอคุยตรงนี้สักนิดหนึ่ง เวลาพูดว่าปัญหาการศึกษาเนี่ยจะโทษไปที่พ่อแม่ไม่มีเวลา แต่ผมตั้งคำถามเราถกกันหนึ่งปีเราคืนครอบครัวอันอุดมคติให้กับเด็กเหล่านี้ได้ไหมไม่ได้หรอกชีวิตในกรุงเทพมหานครต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานทั้งพ่อทั้งแม่บางคนต้องทำโอทีกว่าจะกลับบ้านมืดค่ำใช่ไหมเถียงกันสิบปีเด็กก็โตขึ้นสิบปีแต่เราคืนครอบครัวอย่างที่เราอยู่ในใจอ่ะอุดมคติให้กับพวกเขาไม่ได้หรอก ทำไมเราถึงไม่เอามาเป็นโจทย์ในการให้โรงเรียนกรุงเทพมหานครเนี่ยสังกัดกรุงเทพมหานครเปิดความร่วมมือกับอาสาสมัครหรือกลุ่มต่างๆในการดูแลเด็กนักเรียนหลังเลิกเรียนล่ะ เวลาที่น้อยไม่ได้สำคัญเท่ากับเวลาที่มีคุณภาพครับ เด็กที่ทำการบ้านเรียบร้อยเรียนรู้อย่างเข้าใจซ่อมเสริมเรียบร้อยมีกิจกรรมนอกหลักสูตรที่ดีสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาเสริมความถนัดให้กับเขาเขากลับไปบ้านนะ เขาก็เจอพ่อแม่มีครอบครัวที่อบอุ่นเวลาน้อยไม่ได้สำคัญเท่ากับเวลาที่มีคุณภาพ สอง งบประมาณทางด้านโภชนาการ อาหารกลางวันอาหารเช้าก็ต้องปรับปรุง ความปลอดภัยจากไฟฟ้าดูด จากเครื่องเล่นที่ขึ้นสนิมก็ต้องได้รับการปรับปรุง สุขอนามัยน้ำดื่มสะอาดห้องน้ำห้องท่าในโรงเรียนสังกัดกทมก็ต้องได้รับการปรับปรุง พอกันทีกับปัญหาเด็กที่ต้องแอบไปเข้าห้องน้ำครู เพราะห้องน้ำนักเรียนมันแย่เกินทน เราสังเกตไหมนี่คืออำนาจนิยมไง ปัญหาห้องน้ำนักเรียนมันแย่ไม่ปรับปรุงแต่พอเด็กไปเข้าห้องน้ำครูถูกครูตีมัน มันการแก้ปัญหามันควรจะเป็นแบบนี้เหรอผมว่าไม่ใช่อ่ะ และที่สำคัญคือโรงเรียนในสังกัดกทมควรต้องเป็นจุดเริ่มต้นในการประกาศว่าจะต้องไม่มีการบูลลี่ต้องเคารพสิทธิ์ของนักเรียน ต้องเคารพความเท่าเทียมกันทางเพศ นี่คือจุดเริ่มต้นของเมืองเมืองนี้ที่โอบรับความแตกต่างหลากหลายของทุกคน สอง การศึกษาตอบโจทย์นักเรียนไหมใครตอบผมได้ว่าปล่อยให้เด็กเราเรียนอย่างเงี้ย หลักสูตรแบบนี้การบ้านเยอะแบบนี้เรียนเยอะแบบนี้โตขึ้นไป โตขึ้นไปเขาจะเป็นเจ้านายตัวเองได้เขาจะเป็นแรงงานที่มีทักษะได้ไม่มีใครกล้าให้คำมั่น แล้วเราจะทู่ซีทำอย่างนั้นทำไมกทมมีสำนักการศึกษาเป็นของตัวเองไม่ต้องใช้คำว่าสาธิตเพราะเราเป็นสาธิตในตัวเราเองอยู่แล้ว เราลดวิชาเรียนลงได้ให้โฟกัสเฉพาะวิชาสำคัญลดการสอบลงได้ ถามจริงเราอยากให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม เราต้องการให้เด็กมี growth mindset ใช่ไหมมีทักษะอาชีพมีทักษะชีวิตมีความรู้ทางด้านการเงินส่วนบุคคลใช่ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเด็กมีเวลาใช่ไหม และถ้าการศึกษาของกรุงเทพมหานครขโมยเวลาของเด็กไปทั้งหมดแบบนี้เด็กจะเอาเวลาที่ไหน ดังนั้นหลักสูตรของกรุงเทพมหานครต้องเป็นหลักสูตรที่คืนเวลาให้กับนักเรียนแล้วคุณครูจะได้มีเวลาในการจัดหลักสูตรที่จำเป็นให้กับนักเรียนทั้งทักษะอาชีพทักษะ ในอนาคตต่างๆทักษะชีวิตจะได้เกิดขึ้นเราอยากเห็นเด็กกทมช่วยเหลือผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองเป็นไหมอ่ะ ดีกว่าที่มาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วให้ดมยาดมอ่ะ ทักษะเหล่านี้ต้องใช้เวลาทั้งนั้นงั้นหลักสูตรกทมต้องคืนเวลาให้กับนักเรียนถึงจะตอบโจทย์โลกอนาคตได้ สาม ตอบโจทย์ครูไหม ไม่เลยครับ คุณรู้ไหมว่าระบบราชการในการจัดการการศึกษาของกรุงเทพมหานครเนี่ยเว่นเวอร์มากๆแม้แต่สั่งหนังสือครูยังไม่มีอำนาจในการสั่งเขตเป็นคนสั่งให้ ครูโรงเรียนกทมมาบ่นกับผมหลายคนว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะสั่งหนังสือที่เขาอยากสอนเลย หนังสือบางเล่มส่งมาให้เขาสอนเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีไว้สอนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีไว้อ่านแต่หนังสือเล่มนี้สงสัยว่าน่าจะมีไว้กินมากกว่า แล้วรู้ไหมฮะเราต้องการให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แต่คุณไปทำลายความคิดสร้างสรรค์ของครูบอร์ดบุคคลสำคัญของโรงเรียนกทมทุกแห่ง ต้องแปะรูปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แทนที่จะเอาบอร์ดมาติดรูปคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก กลับไปติดรูป ผมไม่พูดชื่อ เอาง่ายๆผมเป็นผู้ว่าไม่ต้องติดรูปผมอะนะ ดังนั้นเราต้องแก้ไขระเบียบเพื่อคืนอธิปไตยเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดให้กับครูสำหรับเขตดูแลทางเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและการสนับสนุน สำหรับเด็กคนอื่นๆครับช่วงโควิดเราเคยเจอปัญหาไหมเด็กลูกเราเรียนเรียนออนไลน์ใช่ไหมเราเคยสงสัยว่ากรุงเทพมหานครปล่อยให้เด็กเรียนออนไลน์แบบตามมีตามเกิดได้ไงปล่อยให้แต่ละโรงเรียนสอนออนไลน์แบบตามมีตามเกิดได้อย่างไร ผมว่ากรุงเทพมหานครมีงบประมาณที่จะจัดทำหลักสูตรออนไลน์ที่มีคุณภาพ ในวิชาที่สำคัญในทุกระดับชั้นที่ทำให้เด็กกรุงเทพมหานครทุกคนไม่จำเป็นต้องเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ได้เข้ามาถึงหลักสูตรที่มีคุณภาพเหล่านั้น ได้อย่างเท่าเทียมกัน สองฮะ แหล่งการเรียนรู้ กรุงเทพมหานครสามารถร่วมมือกับ ที ซี ดี ซี องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในการสร้างแหล่งเรียนรู้ได้ แต่เรายอมรับใช่ไหมครับว่ากิจกรรมนอกหลักสูตรที่เปิดโลกทัศน์นักเรียนมันมีอยู่เต็มไปหมดแต่เด็กเหล่านี้ไม่มีเงินมากพอที่จะไปเข้าร่วม แจกคูปองตาสว่างดิฮะ ให้เด็กไปเปิดโลกทัศน์ให้เด็กไปหาแรงบันดาลใจกับกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เขาใฝ่ฝันและอยากทดลองอยากบุกเบิกในชีวิตเขานี่คือนโยบายการศึกษาทั้งหมดของ วิโรจน์และสกพรรคก้าวไกลนะครับต่อไปฮะ